วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้มาที่กระบี่ กำลังมาที่ เขาเรียกว่าทะเลแหวก แต่น้ำมันยังไม่ลง ก็เลย ไม่ได้เชื่อม จะไม่มีเส้นทางเชื่อมกันสามเกาะ เลยมาอยู่ที่เกาะหนึ่งก่อนนะครับ มากับทีมงานของสนองทัวร์ เพราะนั้นมันจะไปทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปทางนี้อีกเกาะหนึ่ง แต่ก็เดินไปได้นะ เริ่มลดแล้วเขาบอกว่าจะลดเมื่อเวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสาม อันนี้สปีดโบ๊ทที่มาด้วยกัน